ครับ เป็นไง สุดยอด นะ เอายัง สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มากันเร็วสักนิดนึงนะครับมาพบกับผมจอร์จกับเดน SK Auto Car นะครับก็ แม่วันนี้ก็เลยอยากจะเอามานำเสนอจริงๆท่านใดที่สนใจนะครับแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเช็ค เสียงก่อน นะอยากเอามานำเสนอ กับรถสวยๆที่ราคาเอาเป็นว่าราคาไม่สูง เทียบกันอย่างนี้เลยนะครับผมจำหน่ายเริ่มต้นเลย นะในราคา1 บาทกับ 8 สตางค์นะฮะเอาไปเทียบกับระยะไมล์กิโลของรถเลยไมล์แท้ๆนะครับ อยากจะบอกว่า รถสวยมากนะครับท่านใดสนใจนะฮะกับ รถซีดานนะครับ จากค่ายโตโยต้านะฮะเป็น Toyota Vios 1.5 ลิตรตัว E นะครับ เกียร์ออโตเมติก นะปี 06 นะถึงปีมันจะเก่าไปสักนิดหนึ่งท่านใดที่มีโครงการอยาก ซื้อหารถไว้ใช้ในราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะฮะ ก็เรียกได้ว่า ทั้งผ่อนทั้งซื้อไม่ว่าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อน ได้หมดนะครับกับรถเก๋ง Toyota Vios 1.5 ลิตรเกียร์ออโตเมติกนะฮะซีดาน 4 ประตูปี 06 หรือ 2006 นี่เองนะครับพูดง่ายๆเลยนะฮะผมเทียบราคาจาก ไมล์กิโลนะกิโลละบาทนิดๆนะฮะก็สนนราคาตกอยู่ประมาณไม่น่าเกิน 155,000 บาทนะครับท่านใดมาก่อนได้ก่อนนะฮะสีบรอนซ์เงิน ตัวนี้เลยนะครับ รถสวยๆมาชมกันได้นะครับ <laughs> คุณหวานนะครับ เป็น Toyota Vios มาชมรถกันเลยดีกว่านะครับ ให้ตากล้องมาใกล้ๆเลย Toyota Vios นะตัว E นะครับ ตัว E สวยๆนะฮะ เรียกได้ว่าบอกก่อนนะฮะว่าปี 06 นะมันเป็นตัวปี 06 ซึ่งมันต้องมีบ้างนะฮะที่ มีเก็บงานบ้างนะฮะเอาเป็นว่า ในปีนี้ราคานี้นะฮะท่านใดที่สนใจเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยไม่ต้องไปปั้นกันแล้ว ทำมาแบบจบแล้วนะครับแต่การันตีว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะฮะตัว E ของปี 06 Vios เนี่ยก็คือ ดิสเบรก4ล้อ นะครับเดี๋ยวคุณหมูหวานให้คุณผู้ชมเห็นนิดนึงว่าเป็นดิสเบรก4ล้อค่อนข้างทันสมัยเกียร์ออโตเมติกพวงมาลัย power นะครับหน้าจอใส่แบบ touch screen ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ไปชมตอนท้ายนะครับผมใส่แม็กให้ขนาด15 นิ้ว 195 50 15 เอาแบบสปอร์ตสปอร์ตกันไปเลย นะครับนี่เป็นตัว E แล้วก็พร้อมด้วย กุญแจรีโมท นะครับมีการขโมยให้เสร็จสรรพในราคานี้ราคาเดียวเท่านั้นนะครับ Toyota Soluna 1.5e เครื่องยนต์ VVTi เกียร์ออโตเมติกนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูว่า เลี่ยมแค่ไหนนะ มีคันเดียว ราคาเริ่มต้นที่ บาท8สตางค์ นะครับ1บาท8สตางค์นะเดี๋ยวมาจับไมล์กิโลกันว่าเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะตกอยู่ประมาณ 155,000 บาทนะครับไม่ว่าจะเช่าซื้อแบบซื้อสดหรือซื้อผ่านไฟแนนซ์ผ่านสถาบันการเงินได้หมดนะครับสำหรับ Vios คันนี้ท่านใดที่หาอยู่อยากได้รถที่ราคาไม่เกิน 200,000 เกียร์ออโตเมติก มาได้เลยนะครับติดต่อเข้ามานะฮะเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car นะครับติดต่อมาโดยตรงได้เลยนะผมยินดีแล้วอ้างอิงถึงเพจนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันต่อ นะ นี่นะฮะภายในเบาะ จะเป็นเบาะผ้านะฮะกำมะหยี่กึ่งกำมะหยี่เนาะ สีเบจไหมสีเทาดำสีเทาสีเทา นะครับสวยๆนะฮะ สะอาดสะอ้านนะครับเดิมๆทำความสะอาดใหม่นะฮะไม่ต้องไปปั้นกันแล้วนะฮะ เอาเรียกว่าซื้อไปปุ๊บพร้อมใช้งานได้เลยอ่ะ นะ หมูหวานคุณหมูหวานเอาไว้ใช้สักคันไหม
ซื้อให้ก็เอาค่ะ
<laughs> นะ นี่นะฮะ พวงมาลัย power นะหน้าจอ แบบ touch screen เกียร์ automatic นะครับ วิทยุแบบ touch screen เลยนะครับ สวยงามฮะ คอนโซลดำตัดสีเทานะครับ เบาะไม่ทรุดไม่ขาดไม่ล้มแผงประตูสมบูรณ์ นะกระจกไฟฟ้า4บานนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะ พร้อมสัญญาณกันขโมยอีกต่างหากกุญแจรีโมทด้วยนะครับ ก็บอกไว้แล้วว่าสวยๆนะผมก็เลยเอารีบเอามานำเสนอไม่ต้องปั้นกันแล้วเรียกว่าเรียบง่ายมีแม็กยางมาพร้อมนะครับแม้กระทั่ง เสาอากาศยังเป็นครีบฉลามเลย เห็นไหม สวยฮะคุ้มราคานี้นะฮะ ถ้าเทียบแล้ว 155,000ถ้าเทียบไมล์กิโลไมล์มันก็จะต้องอยู่ปี06นะไมล์อยู่น่าจะอยู่ประมาณเดี๋ยวมาวัดกันเดี๋ยวมาดูใหม่อันนี้ไมล์จริงนะน่าจะอยู่ประมาณ 140,000 กว่าๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทกันดูเชิญ นะครับ มาเลย นะ โอ้สตาร์ทเยี่ยมยอด นะครับ เริ่มจากแผงประตูก่อนที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้ง 4 บานแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว central lock นะครับเป็นตัว central lock นะล็อกประตู นะฮะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะฮะ คุ้มนะฮะ ในราคาแบบนี้นะในยุคสมัยแบบนี้แล้วก็มีไฟ fog lamp หน้าหรือไฟ ในกันชนหน้าให้ด้วยนะครับ พวงมาลัย power นะครับ ไมล์กิโลมาแล้วอยู่ที่ นะผมว่าแล้ว 144,544 กิโลนะครับ ถ้าเทียบแล้วนะฮะที่ผมตั้งแคมเปญไว้ เริ่มต้นที่บาท8สตางค์นะฮะเทียบกับไมล์กิโลซึ่งจริงๆแล้วถ้าเทียบกับไมล์กิโลแล้วมันจะสูงกว่านะ ไม่เป็นไร จัดจำหน่ายกันไปเลยในราคา 155,000 บาทนะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนได้หมดนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของตัว วิทยุนะฮะเป็นแบบทัชสกรีนนะฮะ สัมผัส สามารถเชื่อมต่อ โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ใช้ได้หลายประเภทใช้งานได้หลากหลายนะครับ นี่นะฮะ โอ้แชร์รูปภาพได้ด้วยบันทึกรูปภาพได้ด้วยสามารถเชื่อมต่อนะฮะกล้องหน้ากล้องหลังได้อีกต่างหากนะครับ นะท่านใดสนใจอย่าช้านะครับมีคันเดียวเท่านั้นในราคาแบบนี้นะฮะ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ใช้งานง่ายนะฮะ ผมโดยส่วนตัวผมนะถ้าเป็นระบบแอร์เนี่ยผมแนะนำนะฮะรถในราคาแบบนี้น่าจะเป็นอนาล็อกดีที่สุดแล้วนะครับเพราะสนนราคาในการ ซ่อมบำรุงเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วก็ไม่จุกจิก นะครับและที่สำคัญนะฮะ Vios คันนี้นะฮะก็เป็นเกียร์ automatic ด้วยในราคา ประมาณนะ 155,000 บาทนะครับสวยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูคอนโซล ด้านหน้านะเดิมๆหมดนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีตำหนิเลยนะครับ ง่ายๆกันเลยนะท่านใดสนใจรีบ inbox สอบถามกันเข้ามาเลยนะฮะมีคันเดียวเท่านั้นนะครับ นะเดี๋ยวผมให้ดูเบาะด้านข้างนะครับ ท่านใดสนใจชอบใจนะฮะซื้อหาไปแล้วจะไปทำเบาะหนังก็ แล้วแต่คุณผู้ชมเลือกกันได้เลยนะครับหรือจะให้ทางเราทำให้ก็ได้นะไม่ใช่ปัญหานะครับเพียงท่านติดต่อเข้ามานะเช่าซื้อกับเราก็ได้นะครับ เช่าซื้อกับเราได้เลยไม่ใช่ก็ได้ <laughs> ผมมีคันเดียวนะครับแล้วก็เบาะสามารถปรับสูงต่ำได้นะฮะแล้วก็พนักพิงเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน Toyota Vios นะ 1.5 ลิตรตัว E นะครับ นี่นะเดิมๆนะเครื่องเสียงก็เดิม เครื่องเสียงผมเปลี่ยนหน้าจอเนาะ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ แบบเรียบง่ายเลย นะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหนนะฮะรบกวนคุณหมูวัน เดี๋ยวดับเครื่องก่อนเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กัน นะฮะ <coughs> สวยๆง่ายๆนะคุยกันง่ายๆเอาไปเลยนะครับ ปี06นะฮะ สนใจแบบไหนอย่างไรเข้ามาสอบถามกันหรือมาทดลองขับกันได้นะฮะ นี่ เลี่ยมๆเลย ที่ถูกใจมากเลยนะคุณหมูหวาน ฝากระโปรงเดิมนะเนี่ย น็อตยังไม่เคยถูกถอดเลยนะน็อตฝากระโปรงเนี่ย นะครับส่วนที่สองนี่คือคานรับฝากระโปรงหน้าเนี่ย ก็คานเดิมนะ หลงอยู่ได้ยังไงอะ รถคันนี้ ในราคา 155,000 บาทนะครับเครื่องยนต์ VVTi เครื่อง 1,500 cc เกียร์ออโตเมติกด้วยนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์แบบแล้วก็มีระบบ กันขโมยถึงกันขโมยจะติดข้างนอกก็ตามเถอะแต่ว่าก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เอาละคุณผู้ชมฮะท่านใดสนใจนะครับรีบเลยนะฮะ กับ Toyota Vios นะครับ Toyota Vios 1.5 ลิตรตัว E ซีดาน 4 ประตูเกียร์ออโตเมติกปี 06 เทียบแล้วนะฮะในราคาที่ผมจัดจำหน่าย นะฮะ 155,000 บาท นะครับ ทุกสาขาอาชีพเช่าซื้อได้หมดซื้อสดก็ได้นะฮะ เพียงท่านติดต่อเราเข้ามานะครับว่าท่านมีประสงค์อยากจะได้ รถรุ่นนี้ที่ผมรีวิวคันนี้ แถมท่านใดที่เข้ามาแล้วอ้างอิงถึงรีวิวนี้นะครับผมมีพิเศษให้ต่างหากอีกนะครับบริการหลังการขาย จะติดต่อได้อย่างไรนะฮะกับเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car นะครับหรือติดตามได้ในช่อง YouTube Channel นะฮะ MAC ระยองนะครับก็มีหลายช่องทางให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับในการติดต่อผมเข้ามานัดหมายเข้ามาหรืออยากจะมาชมรถมาสัมผัสรถเป็นๆว่าสิ่งที่ผมรีวิวให้ดูนั้นนะฮะสวยจริงอย่างที่ผมว่าไหมนะครับก็มาหาผมได้ที่เต็นท์นะครับอยู่จังหวัดระยองนะฮะถนนสาย ตะกวนหาดทรายทองหรือที่เขาเรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุดนะครับ ก็ยินดีนะฮะนัดหมายกันเข้ามานะครับ อย่าช้านะสำหรับ Vios คันนี้นะขอฝากกันไว้ด้วยแล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะที่ท่านผู้ชมอยาก เลือกหาให้ตรงใจของคุณผู้ชมตรงสตางค์ของคุณผู้ชมมาคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก Vios คันนี้ไว้ด้วย นะครับ ช่วงนี้นะฮะรัฐบาลก็ ปลดล็อกกันไปหลายอย่างนะฮะในเรื่องของโควิดก็อยากให้คุณผู้ชมหลายๆท่านนะดูแลสุขภาพรักษาร่างกายกันให้ดีนะครับเพราะช่วงนี้ก็อยู่ในหน้าฝนด้วยฝนตกแทบทุกวันนะฮะวันนี้พยากรณ์อากาศก็บอกแล้วว่าฝนตกเกือบทั้งพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับแล้วก็มาติดตามรีวิวสวยๆกับผม จอร์จกับทีมงานคุณหมูหวานคุณป้าเปิ้ลสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับและเดี๋ยวไปพบกับรีวิวหน้าและอย่าลืมนะครับขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกับ เพจรถมือสองระยอง SK Auto Car วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ